นี่ครับคู่ที่2ประจำวันนี้ครับเป็นทางด้านของ เพื่อนๆครับในชุดสีแดงครับชุดโปรตุเกสนะฮะเจอหน้าของณัฐกิจครับเสื้อสีดำ เป็นคู่ที่2แล้วนะฮะ ช่วงแรกครับเป็น ทางด้านของณัฐกิจครับได้เล่นก่อนครับ ถอยอย่างนี้เหมือนจะยิงครับ ถอยมา ไม่ยิงครับดีดใกล้ๆมาครับ เกมเริ่มแล้วคู่ที่2ประจำวันนี้ครับ ณัฐกิจเจอเพื่อนๆครับ ณัฐกิจในเสื้อดำครับก็เพื่อนๆในชุดสีแดงตัดบอลมาจังหวะนี้ เบอร์17ของ จ่ายมา ทำชิ่ง เข้ากลางมา ไม่ได้กับเก้าจ่ายไปวันนี้ไม่ดีครับโอ้ แรงออกไปครับ สู้ทุ่งของณัฐกิจครับ ทุ่มมาเอาเร็วจิ้มได้ก่อนครับ เคลียร์มาเลยครับ
สวัสดีครับคุณอดิศักดิ์
สวัสดีครับคุณสมเจตนะไปแข่งบอลมาเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
เมื่อวานก็เสมอแล้วสมเจตยิงตีเสมอนะครับ โยนมาวันนี้แม่จับบอลไม่ดีครับเอาแล้วไป
อย่าบอกครับอย่าบอกเดี๋ยวเขารู้ว่าเล่นทีมไหน
เคลียร์ที่วันนี้ออกไปเลยครับ
วันนี้แจกถุงเท้าแล้วนะครับ
ครับ
รบกวนท่านนะฮะ ใส่มาด้วยนะครับใส่มาด้วยนะครับรวมไปถึงชุดการแข่งขันนะครับขอให้ตัดให้เหมือนกันนะครับเพื่อความสวยงามนะฮะ
ถ้าตัด แล้วมันไม่ขาดแล้วคุณเจตนะ
แล้วแต่จะตัดยังไงก็ได้
จิ้มมา โอ้โหนี่หลอกหน้าด้วยตอกส้นนี่ครับผม ตอกส้นแล้วเกือบคว่ำกันตอนนี้ หมายเลข21ของเพื่อนๆ ก้มหน้าซัดด้วยขวาตรงนี้ติดบล็อกและสวนกลับครับณัฐกิจจ่ายบอลไม่ดีจังหวะนี้ก็อยู่ที่แดนกลางแดนกลางมาหมายเลข7ยังได้อยู่ครับ ยิงไกลลองยิงแม่จังหวะนี้ไม่ดีครับ ขึ้นมา หมายเลข11 สองชิง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตรงนี้ออกไปครับโอ้โห
ขออนุญาตนะครับถุงเท้าH3ต้องใส่นะฮะทุกคนนัดนะฮะนะแต่นะต่อไปนะครับไม่พอนะครับสั่งซื้อได้นะครับกับทางพี่กินดาและตัวผมเองเลยนะครับจากทางสนามนะครับปกตินี่ ราคาแท้นะครับเราซื้อเรานี่ราคาย่อมเยาแน่นอนนะฮะ ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ30-40 บาทว่ากันไปนะฮะ
วางไม้แล้ววางไม้แล้ว
โอเคครับ ดูเกมครับสีแดง แรงฤทธิ์เป็นทางด้านของ เพื่อนๆนะครับทีมเพื่อนๆเจอกับชุดสีดำครับโอ้โหมีคุ้ยครับคุ้ยจังหวะนี้ สาประตูออกมาไวเอาแล้วสวน มาเรามารับไม่ได้ก็ปืนสาประตู
เมื่อกี้เขาพูดไขว้นะไขว้ครับเมื่อกี้พูดเร็วไปหน่อยนะอาจจะได้ยินผิดนะครับ
ฮะ เอาไขว้อะครับโอ้โหพอดีเป็นเด็กพิจิตรครับสำเนียงไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นี่ครับทางด้าน ทีม เพื่อนๆนี่สัปดาห์หน้าก็ใส่ถุงเท้าของเราด้วยนะครับกันลื่นอย่างดีครับH3
แล้วถ้าเกิดเขาเลื่อนเข้ามาต้องทำไงฮะ
ไอ้ไม่เกี่ยวกับถุงเท้าครับ เกี่ยวกับตัวเขาเองนะครับ
ตัวทุ่มของเพื่อนๆครับ
ทางด้านขวานะครับ
ครับผม มีทุ่มไก่ครับคนนี้ผมรู้ครับทุ่มมา
โอ้โห โดยคืนกลับไป ตัวทุ่มไกลนี่เป็นหมายเลข21นะฮะ เอาแล้วตรงกลางครับโอ้โหเล่นกับพี่บอลสวยงามเรือไปตั้งใหม่ให้หรือเปล่ากลับไปตั้งใหม่ที่ลุยพาทิซิโอ ออกทางขวาครับ ให้เข้ากลางมาโอ้โหดูครับทำชิ่งมาครับทางซ้ายทางซ้ายมาเกือบล้มครับโอ้โหแต่ยังได้อยู่ครับ มีมือครับมีมือ มีมือครับมีมือครับมือ
จ้ะรู้แล้วจ้ะ เตะขึ้นมาครับนัฐกิจ
บงทิ้งครับ โป่งอีกที นักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับ ทางด้านของ เพื่อนๆนี่จะเป็น ศูนย์หน้าครับหมายเลข9หมายเลข11ครับแบ็กซ้าย โดยมีหมายเลข17ยืนกองกลางครับเป็นตัวคุมเกมครับ นี่ฮะส่วนทางด้านของ ณัฐกิจนะครับ จับตาดูที่หมายเลข อะไรวะตรงกลางครับหมายเลข23ครับเล่นดีครับโอ้โห
พี่ขาวครับ
เฮ้ยโอ้โหลูกนี้
นี่จอมทุ่มไกลมายิงไกลเองเลยครับ
โอ้โห ยิงครับแม่สามเหลี่ยมมุมฉากครับโอ้โหกรรมการเดินไปวัดที่เสาด้วยครับแม่ว่ามันสามเหลี่ยมจริงไหมโอ้โหผู้รักษาประตูทางด้านเคเลนนาบาสวันนี้นี่โอ้โห ได้รับโอกาสลงตัวจริงครับมา
โดนไปก่อนเลยครับณัฐกิจ
โอ้ โหสวยจริงครับไปติดตามชมได้ครับที่วิดีโอยูทับครับของเรา
ยูทูบครับยูทูบ
ยิงสวยงามครับแล้วยังไงฮะ
เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนประตูครับ
โอ้หน้าบอส
โอ้โหเคเลนนาบาสโดนถอดออกครับโอ้โห
โดนเลยครับ
โดนถอดออกครับ
อ๋อเป็นผู้
ผู้เล่นดีกว่า
เล่นจำเป็นครับ
มากูมาช้า
โอ้โห
โอ้โหโดนไปก่อน
และใส่เสื้อเสมอประตูเลยครับ
ใส่เสื้อเนียนเลยครับแขนยาว
อ๋อแล้ว
แล้วเปลี่ยนยังไงครับจะเปลี่ยนคันไหนโอเคครับลงได้เลยฮะเช็คความพร้อมของผู้รักษาประตูด้วยฮะ โอ้โหยิงต้องบอกว่าสวยด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้
โอ้
เอาเลยครับโอ้แล้วลูกสูตรไหนวะเนี่ยโอ้จริง
โหได้ลุ้นเลยครับสูตรนี้
โอ้โห ใช้ได้เลยครับได้ลูกสูตรกันจังหวะนี้ เตะมุมครับ ชิปเข้ามาเสาสองจังหวะนี้เจ้าและต้นเก้าแล้วเข้าโหกระโดดถีบหน้าเด็ดครับมา หลุดก้าวการออกไปครับแต่บอลไปฉลับนะครับโอ้โหดีมาบล็อกทันครับ
แต่มือครั้งครับของณัฐกิจครับ
คุณสาธิตเป็นไงฮะเกมนี้เริ่มเกมมา
ได้แลกกันทั้งคู่เลยครับ
ทำไมเขาสะสมเซเว่นเหรอสแตมเซเว่นเหรอทำไมไปแลกของ
ไม่ใช่ฮะประเด็นก็ ลุ้นประตูขึ้นนำฮะ
ไปแล้วครับหมายเลข19วิ่งอีก speed มาทางขวา จับบอลอยู่บอลอยู่ไหนอ่ะ โอ้เสียบอลเอาตีแย่มาได้จิ้มที่ซ้ายโอ้โห วันนี้เพื่อนนี่อย่างดีดครับโอ้โห
โอ้นี่ไปโดนตัวสีกะปิมาแน่เลย
แล้วคู่หมายเลข99ยืนรออยู่ครับโอ้โหไม่ให้แล้วครับยิงเองดีกว่าครับ เอาแล้วณัฐกิจโอ้โห โดนจังหวะนี้ช็อตไปเหมือนกันครับ ต้องค่อยๆตั้งเกมขึ้นมาครับตอนนี้ ทุ่มไกลเข้าไปครับโหมาเอาแล้วก็บอลตกแล้ววันนี้เตะที่เอาไม่โดนที่โอ้โหเข้าทางประตูครับแล้วเคลื่อนยาวหลุดแล้วโอ้โหเกี่ยวบอลลงอย่างกระดานนี่ยิงจังหวะนี้คริสเตียโนโรนัลโดชัดๆครับโอ้โห หมายเลข11
ตีเสมอได้เร็วครับคุณเจครับ
โอ้โหเกมผ่านมาถึงตรงนี้ครับไม่ถึง10 นาที
ทีนาที
เคลียร์กันไปแล้วครับเนี่ยประตูตาเนียครับโอ้โห
นี่คนไทยหรือเปล่าฮะ
คนไทยครับไทยแท้เลย
ไทยใหญ่ฮะ
ไม่ใช่ โอ้โหเอาแล้วครับเกมสนุกฮะ 1-1 นะครับคู่นี้ โอ้ดีครับผัดกันรุกผัดกันรับครับใครเป็นคิงเป็นควีนนี่คิดกันเอาเองนะครับสองทีมเตะทิ้งขึ้นมาครับ
ฟ้าเหลืองเลยนะฮะ
สายเหลืองครับแค่นี้
คู่แรกของเรานี่เป็นเรื่องของโซพันนะฮะเอาชนะทางด้านของเสือน้อยครับ4-1ครับ และนี่คือคู่สองของเราในวันนี้นะฮะ พี่เจวันนี้แป๊บนึงเนี่ยฮะ
ฮะ
กล้องแบตหมดครับ
เสียบปลั๊กเลยครับ มีปลั๊กเลยเสียบปลั๊กเลยครับ เอาละครับฝาวจังหวะนี้ เดี๋ยวเคลียร์ให้ครับเดี๋ยวเคลียร์ให้
เสียบตรงไหนวะพี่
ข้างขวา
นี่เหรอ
ข้างขวา ไอ้ข้างขวาเนี่ย อันนี้มันดึงออกมาได้อยู่นะเสียบเข้าไป USB เสียบเปิดไฟ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดยัง
เปิดแล้ว
ได้ละ ปล่อยไปงั้นแหละเดี๋ยวมันก็ชาร์จเองมันชาร์จมันแล้ว ชาร์จแล้ว
เป็นไง เอาแล้วโดนตัดได้มาที่7ไปเล่นยากวันนี้มงมา ได้99ก้มหน้าซัดด้วยขวาลูกนี้ครับเข้าเสาตู้ โดนไกลมาเคลียร์ไม่ได้มาแล้วที่ ยังไงครับ โอ้โดนห้องยังไงโดนตรงไหนครับ กรรมการบอกระวังด้วยอย่าห้าวมากอ๋อไม่ใช่นะ ดูเพื่อนเลยครับโดนเตะบริเวณต้นขานะฮะ โอ้โหเจ็บครับ ตอนแรกกำแล้วผมนึกว่าโดนห้องเครื่องครับแม่จุดบันเทิงเลยนะฮะ กมายิงปั่นด้วยขวาวันนี้บอลออกหลังไปครับ เตะขึ้นมาครับของด้าน นัฐกิจ โยนยาวๆ มาได้21 23ขอไปครับ เตะบอลออกข้างเลยครับลูกทุ่มของเพื่อน ไซส์ก่อยวันนี้ไม่ดี ยังไงครับ หมายเลข11ของเสียบอลเอาแล้วครับ ยิงขึ้นนำเลยครับโอ้โห
โอ้โหสองลูกเลยครับ สองลูกแล้ว
ไปเสียบอลหน้าบ้านตัวเองครับมา
เอาละครับ
ข้างบ้านฉกไปกินเลยครับ
รอเพื่อนออกมาก่อนนะฮะเปลี่ยนตัวรอเพื่อนออกมาก่อนเปลี่ยนใครฮะ
เปลี่ยนตัวทุกครั้งต้องบอกผู้ตัดสินนะครับเมื่อกี้โซพันโดนใบเหลืองไปแล้วนะฮะเปลี่ยนตัวไม่ได้บอกผู้ตัดสินครับโดนใบเหลืองไปนะฮะ
ใช่ครับ สมพันธ์เนี่ยนะ
โซพันครับ
ถึงว่ามันขีดเต็มไปหมดเลย <laughs> มาถึงมี3ขีดโอ้โห ก็ว่าอยู่ขีดอะไรครับลงไปเหลืองานเนี่ย
น่าจะใช่ครับ
โอ้โหโอเคครับ เอาละครับ หมายเลขที่1ครับทำ2ประตูนะฮะที่ขึ้นนำครับ ทางด้านของ นัฐกิจเพื่อนทีมก็ขึ้นนำแล้วทุ่มไกลอีกแล้วจังหวะนี้มงครับมาได้ลูกเตะมุมครับ
หมุนแมวและแมทเลยนะฮะในเกมนี้ครับ
ลุ้นเลยฮะลุ้นเลยฮะ ยัดมาดูนี่ปัดทิ้งเอาเลยครับวิ่งเข้ามาหวดโอ้โหแล้วได้แล้วก็เป็นเจ็ดยังไงครับโอ้โหยิงยักอยู่แล้วสวนแล้วฮะจังหวะนี้ บอลยัดเข้ามาตรงกลางตามซิ่งมาทางซ้ายตับดูครับเล่นมาฮะเตะทิ้งมาครับโดนตัดข่ายครับจังหวะนี้ออกไปครับลูกทุ่มฮะ หมายเลข19ครับทางด้านซ้ายจะขอทุ่มครับ แล้วทุ่มข้ามฟากเตะทิ้งออกมาก่อนครับโอ้โหอันตรายครับจังหวะนี้ ไปทุ่มเข้ามาแดนหน้าประตูครับเกือบไปครับ ไปลูกทุ่มครับ6 นาทีครับ6 นาที ครึ่งแรกนะครับ แล้วเหลือไปต่อยกจังหวะนี้เอาเลยครับได้ทางขวาทางขวามาโอ้โห อะไรไหน99ครับโอ้โหเบอร์สูงจริงครับแล้วระวังด้วยนะฮะเรายังมาได้ล็อกจังหวะนี้สวยนะครับมีเพื่อนอยู่ไหลมาสวายผ่านบอลโอ้ ชาร์จประตูครับจังหวะนี้โอ้โหนี่วิ่งเข้าไปขอโทษเลยครับ จังหวะมัน50-50ครับฟัง
นี่ถือเป็นตัวอย่างที่ดีนะฟาแล้วพี่วิ่งขอโทษนะฮะ
ใช่ครับดูครับ เรื่องดีๆมากครับ
เราอยากให้มีกันทุกคู่ครับ
ขอโทษกันไปครับเตะบอลนะฮะตั้งใจเล่นที่บอลทั้งคู่เอาแล้วจังหวะนี้หลุดไปแล้วครับหมายเลข11ทันไหมโอ้โห วิ่งดีจริงครับไม่มีหมดเลยครับ โอ้11นี่ โอ้โหทั้ง ในแดนหน้านี่ปล่อยเขาเลยครับเดี๋ยววิ่งคนเดียวอ้าวหลุดมาบอลเล่โอ้โห โดนประตูเตะมุมครับโอ้โหเตะไม่โดนครับผู้รักษาประตูก็เลย
เปลี่ยนตัวครับคุณเจครับเสือนัฐกิจครับเปลี่ยนตัว
ครับเปลี่ยนตัวแล้วฮะ หมายเลข20ลงนะครับ ติดตามเทปบันทึกภาพการแข่งขันนะครับฟุตบอลยูโร 2016 นะครับได้ทางช่อง3
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว จบไปแล้วครับจบไปแล้ว
รอเหรอ ประตูแล้วก็สองครับ Facebook นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับติดตาม subscribe ปักตะไคร้กันด้วยนะครับ
อย่าปักตะไคร้นะฮะ
Facebook Midfield Football Club นะครับโปรแกรมการแข่งขัน ตารางคะแนนทุกอย่างอัปเดตอยู่ในนั้นนะครับรวมไปถึงคลิปวิดีโอนะครับ คลิปอย่างอื่นไม่มีนะครับยังต้องไปถามหานะครับ มีแค่คลิปบอลที่ท่านแข่งขันเท่านั้นนะฮะ
อาจจะเป็นพิสดารอยู่บางคนนะไปโพสต์อยู่
ครับผม เขามีได้ครับคุณแป๊บครับ add ไลน์ไปเลยครับนั่นมีแน่นอนครับ
ถ้าไม่รู้ว่าแป๊บคือใครครับนั่นแหละกรรมการเสื้อเขียวฝั่งนู้นนะ
เอ้ย ไม่ได้ครับคุณสิงห์เรา
ออกมาได้แล้ว
คุณสิงห์ครับ
แอบหันมายิ้มด้วยครับ
เดี๋ยวทุ่มต่อครับ เดี๋ยวทุ่มไกลครับหมายเลข21ทุ่มมาในวันนี้เตะทิ้งครับ ทำไปแล้ว1ประตูด้วยครับหมายเลข21ของด้านเพื่อนๆครับ ก็ทั้งสองทีมยังไม่มีคะแนนนะฮะ นัดนี้เองบอกว่าสูสีแน่นอนครับ ทุ่มไกลมาโอ้โหดีนี่ยังทุ่มไกลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแม่ช่วงต้นเกมครับ ต้องถ้าปกติบอลยุโรปนี่ต้องมีผ้าขนหนูให้นะครับ
เช็ดบอล
ไม่เช็ดบอล
ใช้เสื้อเอาก็ได้มั้ง
เอาแล้วโอ้โหแล้วดูครับทุ่มไกลไหมฮะโอ้โหแต่ประตูต้องเซตออกหลังไปเลยครับ
โอ้โหเซตเอาเลยนะฮะ
ได้ต้องเซตครับเตะมุมครับเตะด้านไหนก็ได้ครับ
เสียตรงกลางไม่ได้นะครับ
เตะตรงกลางไม่ได้เขาไม่เรียกว่าเตะมุม อย่าเข้ามาเสาสองกระโดดตบจังหวะนี้โอ้โห เฉียดการไปครับมาจังหวะนี้กึ่งมามันตัด เปิดยาวครับ เปิดยาวมา อ๋อประตูโอ้โห ถึงอยู่ครับมาปัดบนเส้นเลยฮะ ถึงกันไป ทางขวา ให้มาทางขวาอีกทีดูครับยึกโอ้โหนี่คือดีเกินไปเลย9เอาตัวบังเอาตัวบังเสร็จเอาตัวบังเอาไม่มีเพื่อนแล้วแยกเข้ากลางกันวันนี้โอ้โหเกือบกันมาแล้วควบมาแล้วครับ CR7 คริสเตียโนโรนัลโดเอาไม่ใช่ครับเบอร์7วันนี้เอาตัวบังเสร็จล็อกแล้วดูครับตอนนี้เล่นกันพื้นที่แคบครับโอ้โหแก้ไขกันมาดีเหลือเกินหมายเลข9จังหวะนี้ปั๊มบอลกันบอลยังไงครับทางด้านซ้าย สี่ดานโอ้โห
โอ้โห
โดนจิ้มทิ้งครับ
โดนจิ้มโดยเทิดศักดิ์ใจมั่นครับ
ไม่ใช่ นะเธอ คุณนี่ก็ ออกทางขวาแปรบอลมาไม่ดีแล้วครับบอลออกไปครับอุ้ย
ถึงพิติมาเลยนะ
ลูกทุ่มครับ ทุ่มมาทิ้งไป ไหลลูกทุ่มต่อครับเพื่อนนาทีเสร็จครับดูว่านัฐกิจเพื่อนทีมครึ่งแรกนี่จะต้านอยู่ไหมฮะ เพื่อนนี่ก็เล่นดีเหมือนกันนะครับวันนี้ เป็นซ้ายครับทางขวาครับ นี่เอาติดครับติดปุ๊บอย่างนี้ยกเข้ามาตรงกลางเรายังไงครับไหลทะลุแปดมาโอ้โห หมายเลข11อดแฮตทริกครับมาที่ได้แฮตทริกครึ่งแรกนี่โอ้เป็น บอกว่ายอดเยี่ยมเลยครับหมายเลข11นี่ตอนนี้นี่เพื่อนต้องค่อยๆเซตเกมบ้างครับดูเหมือนจะเร่งเสร็จแล้วครับ ไปเสียบอลง่ายแล้วหมายเลข9จิ้มออกทางขวาสวยแล้วก็จับจังหวะนี้ไปเลยจิ้มก็ติดบอลครับโอ้โห สวนอีกแล้วไม่ผ่านมา สุดท้ายครับโดนทีมเพื่อนๆออกไปครับเป็นลูกทุ่มฮะของด้านนัฐกิจเพื่อนทีม บอกว่าลีกนี้นี่เพื่อนเต็มไปหมดเลยครับนี่ครับบ่งบอกถึงลีกแห่งมิตรภาพครับเอาแล้วเปิดบอลวันนี้มง โอ้ยไม่ตรงครับมาแล้วผู้รักษาประตูจุกด้วยฮะ เพราะออกมาทั้งคู่ก็ไม่เห็นกันบอลกันแน่นอนเลยครับผู้รักษาประตูนี่เห็นเยอะแต่ หมายเลข11นี่ไม่เห็นเยอะมากจังหวะปั๊มบอลกัน50-50นะครับขอโทษกันด้วยนะฮะ โอ้โหนะจุกแน่นอนนะจังหวะนี้ไม่ได้ตั้งใจนะครับมองที่บอลครับในดีบอลทั้งคู่แล้วจังหวะนี้โหม่งไม่ตรงกรอบเลยครับ โอ้โห
ผู้สาวตัวนี้ต้องดูเป็นพิเศษนะฮะเมื่อวานนี้พี่แมนของ
ใช่ครับเมื่อวาน
เลนด้าฝั่งเขาไหลหลุดเลยนะฮะ
มีอาการบาดเจ็บหนักแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ระมัดระวังกันด้วยนะครับเรื่องเล่นบอลนะฮะทำงานทำการกันนะครับ <laughs> ไม่ใช่นักบอลอาชีพนะครับไม่ต้องจริงจังกันขนาดนั้นนะครับ
เขาเจ็บเขามีแพทย์ของเขาครับ
ครับผมของเราก็มีนะฮะ
ทีนี้เราต้อง แพทย์อะไรฮะ
แพทย์สยามครับอยู่บ้านก็คอยด่าซ้ำเติมครับไม่มีการมาดูแลทั้งนั้นครับ
อันนั้นเมียหรือเปล่าฮะ
นั่นนะครับเขาเรียกกันนั้นแหละ <laughs> เจ็บมามีจะถามอย่างเดียวโอ้โห
ถามว่าอะไรครับ
มึงจะเล่นทำไมเอาเรียบร้อยแล้วโอ้โห
เอา แฮกเกอร์
โอ้คุยกันตั้งนานครับยิงเข้าไปแล้วหมายเลข99ครับชื่อเสียงเรียงนามก็ยังไม่ทราบ แต่ต้องนั่งคุยกับทั้งสองทีมด้วยนะฮะ
ชื่ออะไรกันบ้างครับเมื่อวาน
ใช่ครับ
ว่าเห็นคุณภาคนี่นั่งถามชื่อเขาไปถามชื่อเขามาครับ
โอ้โห
2 ตีเสมอได้ครับ2-2ครับ
อ๋อพี่เสริมครับโอ้โห พี่เสริมครับยิงเข้าไปครับหมายเลข99โอ้โหแล้วตีเสมอครับเป็น 2-2 ครับโอ้โหโดยพี่เสริมครับ ปาดเข้ามาครับแล้วยิง